โยโยโยสวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจคลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจษเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% นะครับวิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้ครับที่ต้องจัดไปก็คือ LINE แอดของเรานะครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคัดเอา3คู่มาฝากกันเหมือนเดิมในคลิปแรกนี้นะครับเริ่มที่เวลาตี 3ตรงเซกุนดาสเปนครับเรอัลซาราโกซาอันดับ 18 เปิดบ้านเจอกับเรอัลโอเบียโดอันดับ 16 ครับซาราโกซาเนี่ยมีแค่ 10 คะแนนครับเกมล่าสุดบุกแพ้เตเรนิเฟ่มา 0-1 นะครับคู่หน้าเป็นฮวนนาวาเรสเล่นกับกาเบรียลเฟร์นันเดสฝั่งของทีมเยือนอย่างโอเบียโดเนี่ยมี 13 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มคาสเตลลอนมา 4-0 นะครับคู่หน้าเป็นนาเบลเลวาเล่นกับกุสตาโวบรังโกครับฤดูกาลที่แล้วโอเบียโดบุกมาชนะที่นี่ได้ 4-2 นะครับก่อนเกมเขายกให้ซาราโกซาเหนือกว่าเล็กน้อยในฐานะเจ้าถิ่นนะครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มครับซาราโกซาไม่ชนะมา 7 เกมติดนะครับในขณะที่โอเบียโดชนะใน 2 เกมหลังสุดนะครับดังนั้นถ้าซื้อฟอร์มครับชอบไปที่ทีมเยือนครับเรอัลโอเบียโดจะบุกมาไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนวันนี้ได้ครับ ขยับไปที่เวลาตี 3:30นะครับไปที่ฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้นัดที่ 3 นะครับโคลัมเบียครับเปิดบ้านเจอกับอุรุกวัยโคลัมเบียมี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 ครับเกมล่าสุดบุกเสมอชิลีมา 2-2 นะครับดาวดังในทีมชุดนี้ครับมีดาวิสันซานเชสฮาเมสโรดริเกสครับฮวนกวาราโดนะครับข้างหน้าก็มีทั้งดูวันซาบาต้ากับลุยส์มัวเรลเป็นตัวชูโรงนะครับฝั่งของอุรุกวัยเนี่ยมี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดบุกแพ้เอกวาดอร์มา 2-4 นะครับเดียโก้โกดินคุมแนวรับตรงกลางมีโรดิโกเบนทันกูนะครับคู่หน้าเป็นเอดิสันกาวานี่กับหลุยส์ซัวเรสมีชื่อในทีมชุดนี้ครับเจอกันมาในฟุตบอลโลกคัดเลือกครั้งที่แล้วครับปรากฏว่าเสมอกัน 2-2 ที่บ้านโคลัมเบียนะครับผมมองว่าอุรุกวัยจะบุกมาชนะโคลัมเบียได้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับโคลัมเบียนี่เป็นทีมที่ขึ้นชื่อกับการเล่นในบ้านอยู่แล้วตัวสภาพทีมถือว่าก็ค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยนะครับดังนั้นซื้อ 2 มุมเชียร์ไปที่โคลัมเบียครับผมมองว่าไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนวันนี้ดีไม่ดีถึงชนะเลยครับ ปิดท้ายที่เวลา 6 โมงเช้าครับไปที่ชิลีครับเปิดบ้านเจอกับเปรูทั้ง2ทีมเนี่ยมีคะแนนเดียวเท่ากันนะครับจากการเสมอ 1 แพ้ 1 ครับชิลีเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอโคลอมเบียมา 2-2 นะครับดาวดังชุดนี้ก็มีมาริซิโออิสลาตรงกลางมีอาตูโรวิลดาวนะครับข้างหน้าเลซิสซานเชสเล่นกับฟาเบียนออเรลลาน่าครับฝั่งของเปรูเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้บราซิลมา 2-4 นะครับมีเอดิสันฟอเรสกับอังเดรการินโยยืนเป็นคู่กองหน้านะครับเจอกันมาในบอลโลกครั้งที่แล้วเนี่ยรอบคัดเลือกชิลีเอาชนะไปกลับเลยนะครับคู่นี้ผมมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับชิลีได้แค่แต้มเดียวมาครับเจอกับเปรูชิลีเล่นในบ้านด้วยครับเกมแบบนี้ชิลีเก็บได้แน่ครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้เชียร์ชิลีนะครับสรุป3ทีมครับผมชอบไปที่เรอัลโอเบียโด โคลัมเบียและชิลีครับเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเจอกันบ่าย 3ตรงในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย